ไม่อยากเป็นมัมหมี่ให้เป็นอะไรได้บ้าง เป็นอะไรก็เป็น รอเที่ยงคืนก่อนนะ เที่ยงคืนอะไรไม่รอเที่ยงคงเที่ยงคืนหรอกไม่รอแล้ว <laughs> เฮ้ย สวัสดีค่ะพี่ก๊อตนะพี่ก๊อตมาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อไม่ได้มาไม่ได้มาโอเค ไม่ได้มา <laughs> เดี๋ยว 3 ทุ่ม 45ผมจะไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีอะไร ผม เพราะ45หนูจะไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย หมามีมีอะไรอยากคุยกับหนูอ่ะหมามีรีบเลยนะ หมามีรีบเลย หนูวันนี้ได้อะไรกิน วันนี้หนูกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด หนูบอกว่าเกือบสี่ทุ่มไม่ได้บอกว่าสี่ทุ่มหนูบอกว่าเกือบสี่ทุ่มเกือบสี่ทุ่มของหนูนี่ก็เกือบสี่ทุ่มแล้ว พูดผมต่อครับเวลาคำละ10 นาที ไม่ต้องนอนกันพอดีวันเนี้ย จีบหนูได้ปะ จีบได้ แต่ติดไหมอีกเรื่องนะมามิ <laughs> ขอบคุณสำหรับนกกระดาษครับ หนูบอกฝันดีได้ไหมได้ อะไรพี่ก๊อตอะไร พี่ก๊อตอะไร หนูวันนี้ถึงตีห้าเลย ใจเย็นมามีนะใจเย็นๆนะ ใส่เสื้อน่ารักมากให้ F ได้นะครับเริ่มต้นที่เอาอีกแล้ว หนูก็แสดง หนูนี่ก็โอ้ เขินหนูจังเลย อืม หนูกินน้ำหน่อยไหมครับจริงหนูว่าหนูควรจะกินน้ำสักหน่อยเมื่อกี้หนูเล่นเกมแบบ non stop แล้วหนูก็ไม่ได้พักเลย มาหนูขอกินน้ำแป๊บ อย่าเลยนะ อย่าซักนะเหรอ คือจะให้เอฟแล้วก็ไม่ต้องซักเงี้ยหรอ วันนี้ไม่ได้ทาเต่ามาด้วยสิมามิ เหม็นนะมิ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ กินน้ำยังน่ารักเลย อันนี้มามีข้างรักอ่ะ อันจริงๆมามีอะมามีข้างรักลูกเกินอ่ะ การเป็นแฟนหนูแล้วหนูเป็นแฟนใคร อันนี้ก็เรื่องของหนูแล้วแหละที่หนูจะต้องไป หา นะ หนู Fall Guy <laughs> Fall Guy มันลงปาร์ตี้เดียวกันได้เหรอ ไม่แน่ใจ มันก็ต้องสุ่มปะ คือมันด้วยกันได้สี่คนอะไรอย่างเงี้ยปะ หนูหาแฟนให้หนูหน่อยจี คือเรื่องการหาแฟนอะ ขอบคุณสำหรับนกกระดาษนะครับ เรื่องการหาแฟนเนี่ย มันตัวใครตัวมันนะ ตัวใครตัวมัน นะเราไม่ก้าวก่ายกันสิ เฮ้ย ลูกซนมากตามวัน2 ขวบครึ่ง <laughs> มันสร้างห้องของตัวเองได้ ทำไมวันนี้ต้องหนูวันนี้ นี่ไง คิม วันนี้ด้อมมอนเตอร์ เขาบอกว่าเขาไม่แห้งก็เลยว่าอ่ะก็ได้เดี๋ยวหนูให้รางวัล ในการพูดหนูหนึ่ง stream แทนตัวเองว่าหนูหนึ่ง stream งั้นหนูมาเป็นแฟนหนูก็ได้นะ ง่ายดี จะกินข้าวอีกไหม ถ้าหนูหิวหนูก็กินอีกแหละ เออ มีหนูไม่ต้องมีแฟนก็ได้วะ เออ Will they add subtitle in recap Power Horse อันนี้หนูขอเบรกการพูดแทนตัวหนูว่าหนูแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมเนี่ยผมกำลังคุยกันกับพี่ๆว่า เอ้ย เราจะทำยังไง หมายถึงว่าเรื่องของการทำซับไตเติลอะใน YouTube อะครับ ผมจำได้ว่ามันสามารถทำให้เปิดให้คนนอกอะ เข้ามาทำได้ แต่ว่าคราวเนี้ยยังไม่รู้วิธีทำถ้าใครมีวิธีหรือใครรู้วิธีก็แนะนำกันมาได้นะครับ แนะนำกันมาได้ โอเค กลับมาที่หนูต่อ หนูจะไลฟ์อีกวันไหนคะ หนูจะไลฟ์อีก ช่วงนี้ก็อาจจะมาไลฟ์เรื่อยๆนะคะ มามีอยากได้ไดโนเสาร์ข้างหลังมีขอได้ไหมไม่ได้ ข้างรักหนูทำไงดีทำใจนะมีนะ มีต้องทำใจ น่ารัก <laughs> น้องข้างหลังชื่ออะไรคะ น้องข้างหลังชื่อคอปเตอร์จูเนียร์ที่3ช่วงนี้1กับ2ไม่ได้ออกกล้องเลย เดี๋ยวจะน้อยใจใช่ไหมนี่ไง1กับ2อยู่นี่ เห็นไหมอ๋อ โอเค ในโทรศัพท์บางเครื่องมันถูก crop ไปสินะ เดี๋ยวไปพามาออกกล้องก่อน1กับ2ที่1กับที่2อ่ะ น้องมารีวิวหน่อย ก็น้อง อ่ะเวอน้อง อันนี้คือน้อง1กับน้อง2 1 2น้อง1เนี่ยไม่ดื้อไม่ซน น้อง2ก็ไม่ดื้อไม่ซน น้อง3ไม่ดื้อไม่ซน นี่แหละครับ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ <laughs> หมีนั่งยิ้มจนคนข้างๆงงแล้วนะหมีนั่งยิ้ม เออ แล้วหมีนั่งยิ้มทำไมอ่ะ ใช่ all cop junior are well behave ตอนตีสองน้องกวนไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่าพูดงี้ดิมิ พูดงี้ขนลุกนะมิ ถ้าน้องกวนได้เนี่ย เอาหนูไปเป็นตัวที่4ไหมงับ Can you strike a pose with the dinosaur please? โอ้ยแล้วผมยุ่งอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งแคป ขอจับผมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉลามชอบงับคุณ คืออะไร เอ๊ะ ตอนนี้เหมือน อ๋อ 5G ค้าง โธ่แล้วหนูดื้อไหม หนูไม่ดื้อ หนูอะไรมาดื้อ พี่คอปครับ น้องหนูเหนื่อยไหมพูดหนู เอาตรงๆไหมมิ เอาตรงๆเลยปะ เหนื่อย
Nope.
เอาผิด เอา เอ้ยอ๋อมีเสียงแมว แมว สตรีมหน้ามีจะพยายามเข้าให้ทันได้ <laughs> ความในใจศิลปินเวอร์ คือเข้าใจแม้ธรรมชาติเราเนี่ย หนู ไม่ได้แทนตัวเองว่าหนู และการที่เราจะมาแทนตัวเองว่าหนู กับมีเนี่ย มันจะกระเดี่ยมนะ มันจะกระเดี่ยม มันจะกระจี้อ่ะ มันก็ไม่ได้เหนื่อยหรอกแต่มันจะกระจี้เฉย <laughs> เหนื่อยเขินตั้งแต่5นาทีแรกจริง เหนื่อยเขินตั้งแต่5นาทีแรก อีก2นาทีทุกคนอีก2นาที หนูจะไปแล้ว หนูเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็ไม่ชิน หนูเชื่อว่าทุกคนวันนี้ก็ไม่ชิน อย่าพูดซ้ำนะพี่ตำรวจมันหัวเราะ เสมอเวลาพี่เลียนแบบเสียงแมว ทำไมอ่ะ จริงๆชอบแมวมาก <laughs> ไม่ชินแต่ชอบนะเหรอ อีก1นาที หนูจะไปแล้ว อีก1นาที หนูไม่ไปตอน50หนูจะไปอีก1นาที หนูจะไปแล้ว ชอบนกเปล่าเราเป็นนกให้เธอได้นะ <laughs> ขอบคุณสำหรับหัวใจครับ ไม่ตัวนี้มันเป็นตัวองครักษ์ไง ไม่ไม่ไม่หนูจะไปแล้วหนูจะไปแล้ว หนูไป50ไม่ได้หรอไม่ได้ วันนี้หนูให้หม่ามีเต็มที่แล้ว bye bye นะหม่ามีทุกคนหนูจะไปแล้ว หนูขอบคุณหม่ามีทุกคนนะที่เข้ามาสนุกสนานมาแคปความหนูกับหม่ามีในวันนี้นะ รู้แหละว่าได้คลิปได้รูปได้อะไรกันไปเยอะแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นหม่ามีวันนี้ก็คงจะหลับฝันดีหม่ามีวันนี้ทุกคนก็คงจะใจฟูเจ็บใจเจ็บเจ็บแผลคลอดอะไรของหม่ามีก็แล้วแต่นะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทุกหัวใจแล้วก็ทุกกิฟต์ด้วยแล้วก็ขอบคุณที่วันนี้มาดูผมเล่นเกมวันนี้มาดูหนูเล่นเกม Stray นะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในคืนนี้ วันนี้หนูก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีครับ Good night วันอันเซาใจโย โอยาสุมินาไซ Have a sweet dream บายบาย บายลูกบาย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  บายบาย ตัวนี้ด้วยบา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 ย อ่ะบายบายบายหน่อย บายบาย ไปแล้วนะครับบายบายครับ